Fast Auto Show Thailand and อี วี Expo สองพันยี่สิบสาม เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ที่ไบเทคบางนา เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์คันนี้ครับ เนต้า เป็นรถยนต์ที่ประกอบสำเร็จรูปจากประเทศจีนและก็นำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราเป็น NETA V ลองมาดูกันครับว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจอย่างไรบ้างครับ รถที่ผมกำลังขับอยู่วันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรถยนต์นำเข้าสำเร็จรูปทั้งคันที่เรียกกันว่า ซี บี ยู เป็นรถยนต์ที่ผลิตและประกอบในประเทศจีน แล้วก็นำเข้ามาแบบนี้พวงมาลัยขวาแบบนี้นำเข้ามา ทั้งคัน เป็นรถยนต์ยี่ห้อ เนตะหรือว่าเนต้านะครับเป็น เนต้ารุ่น V จะเรียกรวมๆว่าเป็นรถยนต์ NETA V ก็ได้ว่าได้นะครับ เป็นรุ่นแรกเป็นรุ่นบุกเบิกเป็นไพโอเนียของเนต้าเขาที่เข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยเรา เรื่องของ ข้อมูลทางเทคนิคนะครับ ก็ใช้มอเตอร์แบบ Permanent Magnet Synchronous เก้าสิบห้า แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ ซี เอ ที แอล Ternary Lithium สามสิบแปดจุดห้า กิโลวัตต์ ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้า แม้กระทั่งจะเดินทางไกลถ้าวางแผนดีๆ เดี๋ยวนี้ระยะ สามร้อย กิโลเมตรนี่ประเทศไทยเรามี จุดชาร์จ ถี่ขึ้นเยอะครับนะครับ ก็ต้องบอกว่าถี่ขึ้นกว่าเดิมเยอะ ความเร็วสูงสุดนั้นในคู่มือระบุว่าทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าเพียงพอแล้วครับสำหรับการเดินทางแค่นี้ในบางช่วงยังถูกจับความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดด้วยซ้ำไป รถคันนี้ถ้าชาร์จที่ระบบ เอ ซี หกจุดหก กิโลวัตต์ ก็จะใช้เวลา แปด ชั่วโมงจากแบตหมดศูนย์เลยจนกระทั่งเต็ม แต่ถ้าชาร์จ ดี ซี สี่สิบห้า กิโลวัตต์ จากไฟแบตเตอรี่เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะขึ้นไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาที หรือว่าครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง แล้วก็ยังมีระบบ วี ทู แอล คือ Vehicle to Load พูดง่ายๆ เอาไฟจากตัวรถเนี่ยออกมาใช้ จะปิ้งย่างต้มยำทำแกงติดพัดลมอะไรก็ว่ากันไปนะครับเอาไฟจากรถยนต์ออกได้ สามจุดสาม กิโลวัตต์ครับ ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut พร้อมด้วยเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็นแบบ Trailing Arm ดิสเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อครับ ยางเป็นขนาด หนึ่งแปดห้า ห้าห้า ขอบ สิบหก ตัวรถยาวทั้งคัน สี่พันเจ็ดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ส่วนสูง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นสัดส่วน ส่วนภายในนั้นมาตรวัดก็เป็นแบบ สิบสอง นิ้วครับ เป็นมาตรวัดที่สำหรับคนสายตายาวอย่างผมไม่มีปัญหานะครับ คือออกไปอยู่จนเกือบสุดขอบกระจก คนสายตาสั้นอาจจะมีปัญหาหน่อยแต่ถ้าได้ใหญ่กว่านี้ขึ้นมาอีกหน่อยนะ จะสบายตาคนแก่อย่างผมเยอะขึ้น แต่จอตรงกลางนี่เป็นทัชสกรีนครับ เหลือเฟือไฟเลย สิบสี่จุดหก นิ้ว รองรับ สาม ภาษาครับ ไทยจีนอังกฤษมาสบายสบาย ไทยก็ใช้ได้ ระบบความบันเทิงลำโพง หก ตัว เหลือเฟือ รถแบบนี้ล่ะที่คนอย่างผมชอบ ชอบตรงที่อุปกรณ์อะไรไม่ต้องวุ่นวายมากมายนัก เอาเฉพาะสิ่งจำเป็นกับการขับรถ สิ่งอำนวยความสะดวกบ้างตามสมควรเท่านั้นแหละนะ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยที่ป้านทั้งด้านบนและด้านล่าง ด้านบนนี่มี mark ให้เห็นตรง สิบสอง นาฬิกานะครับ ก้านบอกตำแหน่งเกียร์อยู่ด้านขวา ไฟส่องสว่างไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟสูงไฟต่ำอยู่ที่ด้านซ้ายครับ แล้วก็ตรงกลางพวงมาลัยก็มีตัวหนังสือบอกเอาไว้ว่า NETA ส่วนระบบเชื่อมต่ออะไรต่างๆ เร่งเสียงลำโพงความบันเทิงต่างๆ ก็อยู่ตรงแกนพวงมาลัยซ้ายและขวานะครับ อยู่ที่แกนพวงมาลัยซ้ายและขวานี่ขับง่ายควบคุมง่ายนะครับ ช่องเก็บของต่างๆ มีครบถ้วน แล้วก็อย่างที่บอกครับ ไอ้ระบบช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมันเหลือเฟือจริงๆ อย่างรถคันนี้เจ้าตัวกุญแจเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างเหมือนนาฬิกานะครับ แล้วคุณมาพอคุณขึ้นรถปุ๊บ เหยียบเบรกปั๊บ operate ทันที ถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็เครื่องติดทันที แต่บังเอิญว่าคันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับ ด้วยความที่สัดส่วนตัวรถไม่ได้ใหญ่เทอะทะครับ แถมไม่พอพอเข้ามานั่งในห้องโดยสารเนี่ย การจัดวางตำแหน่งต่างๆทำให้ดูกว้างขวางขึ้นเยอะ ถ้าหากว่าท่านมองเห็นที่แขนผมจะเห็นว่าผมปรับมาเนี่ยผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม มิลลิเมตรเนี่ย แขนเหยียดตึงเลยนะครับ แขนเหยียดตึงขานี่แทบตึงเลย ด้านหลังยังนั่งกันสบายๆ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบภายในวางตำแหน่งเบาะนั่งอะไรต่อมีอะไรได้ลงตัวดีครับทำให้มีพื้นที่ใช้สอยเหลือเฟือ ออกมาพวงมาลัยแม่นยำครับ โดยเฉพาะยิ่งพอมี mark ตรง สิบสอง นาฬิกา คือมีเครื่องหมายตรง สิบสอง นาฬิกา เป็นวงสีแดงให้เห็นเนี่ย มันจะทำให้เรารู้ได้ทันทีว่าเราบังคับรถอยู่ตรงทิศทางหรือไม่อย่างไร พวงมาลัยหนืดดี มีความหนืดเหมาะทีเดียวละครับ กับความเร็วสูงๆผมชอบมากนะครับ แล้วก็แม่นยำครับ ขยับปุ๊บบังคับทิศทางได้เลย ช่วงล่างทำมาดีครับนะครับ อาจจะไม่ถึงขนาดแน่น firm แต่ว่าความนุ่มนวลนะครับ กับเรื่องของการรองรับแรงสั่นสะเทือนทำออกมาได้สมดุลกันครับ ลงตัวได้ดี ขึ้นลงคอสะพานแน่นอนละลดน้ำหนักตัวเบาหน่อยนะอาจจะโยนนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ถึงกับทำให้เหวอหรือว่าเกิดความหวาดผวาแต่อย่างใด เป็นรถที่เหมาะมากกับการใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในเมืองนะครับ ชาร์จที่บ้านออกมาแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับใคร แล้วก็เป็นรถที่หาที่จอดง่าย หาที่จอดง่ายคล่องแคล่ว ไม่ต้องไปเสียค่าน้ำมันเชื้อเพลิง อยากเดินทางไกลด้านท้าย เนื่องจากเป็นรถท้ายตัดก็มีที่วางกระเป๋าเสื้อผ้ามีอะไร เดินทางไปได้สบายๆครับสำหรับโลกในวันนี้ นี่คือ NETA V ซี บี ยู จากประเทศจีนครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าที่ผมถืออยู่ในมือนี่มันคือนาฬิกาหรือว่าอะไร จริงๆแล้วมันคือจะเรียกว่ากุญแจ หรือจะเรียกว่าสวิตช์หรือจะเรียกว่ารีโมทคอนโทรลสำหรับเจ้ารถ NETA V คันนี้ก็ได้ครับ เป็นสวิตช์กุญแจสำหรับเปิดประตูปิดล็อกประตูนะครับ สั่งการต่างๆ แล้วก็ดูคล้ายนาฬิกาจริงๆ กลมๆ ไปไหนก็คล้องที่แขนได้เลยครับนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะวางลืมไว้ที่ไหนก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ทันสมัยอย่างหนึ่งของรถยนต์ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ NETA V คันนี้เนี่ยขายในบ้านเราราคาเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เพราะว่ามีการสนับสนุนเรื่องของภาษีต่างๆจากรัฐบาลนะครับ ภาษีสรรพสามิตก็เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนี้ แล้วที่น่าสนใจจริงๆ เอาเป็นว่าที่ถูกใจผมละกัน นอกจากหน้าตาดูเรียบง่าย ขนาดตัวรถกระทัดรัดแล้วนะครับสิ่งที่ผมถูกใจก็คือเรื่องของฟีเจอร์หรือว่าอุปกรณ์ที่ใส่มา มีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการขับรถครบถ้วนครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกระบบอะไรต่างๆใส่มาครบนะครับ และก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายก็ถือว่าครบครับ แต่ไม่ต้องมามีเยอะจนกระทั่งฟุ้งจนกระทั่งบางทีคนขับเองก็งง เล่นไม่ถูกเยอะเกินไป การใส่อุปกรณ์ต่างๆมาแบบพอเหมาะพอควรอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นเกี่ยวข้องกับการใช้รถในชีวิตประจำวันจริงๆแล้วก็เสริมเพิ่มให้ในเรื่องอุปกรณ์ความสะดวกสบายอย่างเงี้ยมันทำให้ค่าตัวรถเนี่ยมันลดลงได้ แล้วก็ระยะทางต่อการชาร์จหนึ่งครั้งสามร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตร อย่าไปคิดว่ามันสั้นนะครับจริงๆในชีวิตประจำวันคุณลองถามตัวคุณเองเถอะ ขับรถจากบ้านไปที่ทำงานแวะรับส่งลูกด้วยอะไรด้วยวันหนึ่งคุณใช้รถเท่าไหร่ ผมเชื่อว่าเก่งๆก็อยู่ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรเต็มที่ เพราะฉะนั้น พิสัยการเดินทางสามร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอย่างเงี้ย มันเพียงพอเหลือเฟือด้วย กลับเข้าถึงบ้านเสียบชาร์จเช้ามาเต็มอีกแล้วไปทำงานไม่ต้องไปง้อใครที่ไหนนะครับนี่คือรถที่ผมบอกว่าเป็นรถสำหรับคนใช้งานจริงๆมีไว้ใช้ให้รู้ว่ามีรถไฟฟ้าประหยัดค่าน้ำมันได้อย่างไรมีไว้ให้รู้ว่านี่เป็นรถสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวัน เชื่อผมหรือไม่เชื่อก็ได้ครับลองดูด้วยตัวคุณเองครับ